มาเด้อครับป้อแม่ปี้น้อง วันนี้วันเนานะครับ วันพูกก็เป๋นวันตี้ 15 เมษา วันนี้เหมือนเดิมครับ จิ๊นนะครับ อันนี้จิ๊นปุ้นครับ ป้อไปเอามานะครับ อันนี้เฮาจะกระดูกใหญ่ต้มอ่อมก่อนนะครับ อันนี้ไว้แป๋งน้ำอ่อมมันเนาะ ปะทะระยางคือเขาบลาเหรอ นี่เฮาก็จะลาบเขียงใหญ่ๆ เลยครับ บ่ลาบก็บ่เปิงนะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะมีหมู่ปี้หมู่น้องครับ ต๋ามภาษาบ้านเฮาครับ มาแอ่วมาเหวนตวยกั๋นครับ ลาบเขียงใหญ่ๆ สักสองสามเขียงได้แล้วครับ อันนี้คือน้ำยาล้างหัวเทปอย่างน้อยนะครับเนาะ เอาอย่างน้อยครับ ปะทะ เอาหม้อมันเดือดแล้วครับต๋อนนี้ เอามาผ่อก่อนครับ ว่ามันสุกหรือยังเนาะ เออ เฮาจะเอาเปยแหมสักน้อยครับ เอาบ่าลานอนน้ำอุ่นสักกำก่อนครับ พอเดือดบลดบดบัด บลดบดบัด เออ
เออ จั่งกิ๋นได้วันนั้นน่ะ เอ้า โอ้ ของแท้แน่นอนเลยนี่นะ
อุ้ย อุ้ย ไส้ตันครับ อันนี้ ภาษาไทยเขาเรียกว่าไส้ตัน แต่บ้านเฮาเขาเรียกว่าไส้อ่อน พี่น้อง แต่ว่าเดี๋ยวจะลองผ่อก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอาอย่างน้อยนะครับเนาะ เป๋นไงบ้างครับ อี้กาก็
เนี่ยครับ ของแต๊บ้านเฮา
<laughs> อ่ะ สายเอาอย่างน้อย เอาอย่างก่อน
เออ หนาซอยเครื่องในกะอ้าย
เออ เดี๋ยวก่อนกะ
เมื่อกับแกล้มดี เฮาก็มีเหล้าตวยเนาะ พี่น้องเนาะ เออ
ครับผม
เออ ใส่อะก่อนเนาะ ลองก่อนเนาะ มันจะเข้ากั๋นเข้าบ่เข้านี่ก็เดี๋ยวผ่อก่อน
ลองแล้วครับ เข้า เข้า ยากำลังกากลาง เออ กากวางอะ เป๋นไงบ้างครับ เน็ตเหรอ
มันต้องเข้ากั๋นล่องๆ เนาะ
มาเด้อครับ กิ๋นข้าวงายตวยกั๋นครับผม